หลวงพ่อเพชรศักดิ์สิทธิ์ ถิ่นกำเนิดการทำอ้อย ลดน้อยอบายมุขมีความสุขในชุมชน มากล้นวัฒนธรรม ดื่มด่ำประเพณี ภูมิใจที่มีกองทุนแม่ดีแท้โรงสีชุมชน
บ้านไร่อ้อย เป็นหมู่บ้านที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน เดิมพื้นที่แห่งนี้มีชื่อเรียกว่าท่าโขลง โดยตั้งอยู่บริเวณตอนเหนือของวัดประจำหมู่บ้าน มีที่มาจากในอดีต มีโขลงช้างป่าลงมากินน้ำเป็นประจำ ต่อมาชาวบ้านในพื้นที่ได้ประกอบอาชีพหลักเป็นด้านเกษตร โดยเฉพาะการปลูกอ้อย จึงปรากฏหลักฐานทางวิถีชีวิตเช่นเตาหีบอ้อย และเครื่องหีบอ้อย ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างชุมชนกับการทำไร่อ้อยมาอย่างยาวนาน ด้วยเหตุนี้เองชื่อของหมู่บ้าน จึงได้ชื่อว่าบ้านไร่อ้อย ทิศเหนือ ติดต่อกับหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านดารา ทิศใต้ติดต่อกับหมู่ที่ 2 ตำบลไร่อ้อย ทิศตะวันออกติดต่อกับหมู่ที่ 3 ตำบลไร่อ้อย และทิศตะวันตกติดต่อกับหมู่ที่ 11 ตำบลไร่อ้อย ปัจจุบันบ้านไร่อ้อย มีจำนวนครัวเรือนตามข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจำนวน 110 ครัวเรือน ประชากรอาศัยอยู่จำนวน 225 คน โดยแยกเป็นเพศชาย 98 คน และเพศหญิง 127 คน โดยมีนายสมรักม่วงรักเป็นกำนัน
ครับ สวัสดีครับกับผมนายสมรักม่วงรัก กำนันตำบลไร่อ้อย รับผิดชอบดูแลบ้านไร่อ้อยหมู่ที่ 6 ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2556 และดำรงตำแหน่งกำนันตำบลไร่อ้อยเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 ครับ
การส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีบ้านไร่อ้อยมีการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านไร่อ้อยเป็นต้นแบบ ถ่ายทอดและขยายผลสู่ระดับครัวเรือนและชุมชน มีฐานการเรียนรู้ดังนี้ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน การเลี้ยงหมู การเลี้ยงแพะ การทำน้ำส้มควันไม้ การเลี้ยงเป็ดไข่ การเลี้ยงเป็ดเทศ การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลาในกระชัง การเลี้ยงกบในกระชัง การเลี้ยงกบคอนโด ธนาคารโค กระบือ การเพาะเห็ดนางฟ้า โรงสีข้าวชุมชน โดยเน้นการยึดหลักความพอประมาณมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน พร้อมทั้งมีคุณธรรมความรู้ และการมีส่วนร่วมเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร
มีการส่งเสริมให้ทุกหลังคาเรือนปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง เพื่อเป็นการลดต้นทุน และเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน และการเป็นการปลูกผักอย่างปลอดภัย โดยบ้านไร่อ้อยหมู่ที่ 6 ของเรา มีการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลไร่อ้อย เป็นการผลิตสารชีวพันธุ์ทดแทนการใช้สารเคมี ในการ ให้กับผักและสวนครัวของแต่ละหลังคาเรือนเพื่อให้เป็นเกษตรปลอดภัยและอาหารปลอดภัย นอกจากบ้านไร่อ้อยหมู่ที่ 6 ของเราส่งเสริมให้มีการปลูกผักสวนครัวแล้ว เรายังส่งเสริมให้มีการเลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่ไข่ เป็ดไข่ และปลาในกระชัง เพื่อเป็นอาหารในครัวเรือน หลังจากที่เหลือแล้วเรายังนำไปถนอมอาหาร เช่นทำเป็นปลาแดดเดียว และปลาส้มเพื่อจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนต่อไป
ครัวเรือนต้นแบบด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพวงรัตน์ทับทิม อยู่บ้านเลขที่ 76 หมู่ 6 ตำบลไร่อ้อยค่ะ ครัวเรือนของเราได้น้อมนำ หลักเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้จริง ในชีวิตประจำวัน โดยมีการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ ไว้กินในครัวเรือน ไม่เพียงแต่กินเองในครัวเรือนเท่านั้น แต่เรามีการแบ่งปัน ให้เพื่อนบ้านเป็นการสร้างคลังอาหารให้กับชุมชนด้วยไม่
ด้านการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน
บ้านไร่อ้อยหมู่ที่ 6 ของเราคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โดยมีการรณรงค์ให้ทุกหลังคาเรือนทำถังขยะเปียก และทำฮอร์โมนครัวเรือนใช้เอง เช่น การนำเศษอาหารที่เหลือ นำไปใส่กากน้ำตาล เพื่อให้เป็นฮอร์โมนครัวเรือน และที่ขยะเปียกที่ใช้ไม่ได้ก็มาเทใส่ถังขยะเปียกเพื่อให้เป็นปุ๋ยกับต้นไม้ต่อไป มีการจัดสุขลักษณะในบ้าน โดยการจัดบริเวณบ้านสะอาดเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคและไม่เป็นพาหะนำโรค เรามีการรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก หรือใช้ตะกร้าสำหรับไปตลาด เพื่อเป็นการลดโลกร้อนและลดขยะในครัวเรือน ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่น ปิดไฟเมื่อไม่ใช้
ด้านการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม
หมู่บ้านจะสามารถพัฒนาให้ยั่งยืนได้ ต้องอาศัยชาวบ้านที่มีจิตสำนึกที่ดี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ถึงจะร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านให้ยั่งยืนต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสา เช่น กวาดสองข้างถนน ตัดหญ้า หรือปลูกต้นไม้ แล้วเรายังรณรงค์ให้ทุกคนเข้าวัดในวันสำคัญทางศาสนา ส่งเสริมให้ทุกหลังคาเรือนมีกิจกรรมออกกำลังกาย เพื่อให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
บ้านไร่อ้อยมีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็ง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยใช้แนวทางการบริหารแบบมีส่วนร่วม กระจายอำนาจ และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ผ่านกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน และการแบ่งการบริหารออกเป็น 4 คุ้ม พร้อมหัวหน้าคุ้มดูแลใกล้ชิด จุดเด่นของระบบบริหารชุมชนบ้านไร่อ้อยได้แก่ 1. การบริหารแบบมีส่วนร่วม มีการประชุมประชาคมเป็นประจำ ประชาชนมีส่วนร่วมคิดวางแผนตัดสินใจ และรับรู้ผลประโยชน์ร่วมกัน ใช้ข้อมูลชุมชน เช่นจปท TP Map ไทย QM และแผนชุมชนในการวางแผนพัฒนาอย่างรอบด้าน 2. การใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหาร ไม่ว่าจะผ่านเครื่องเสียงหรือโซเชียลมีเดีย 3. การพัฒนาผู้นำและเครือข่ายภาคี ผู้นำเข้มแข็งประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีปราชญ์ชุมชนและเครือข่ายอาชีพคอยให้คำแนะนำ 4. กลไกดูแลความสงบและความปลอดภัย มีการตั้งจุดตรวจช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและป้องกันยาเสพติดผ่านกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านไร่อ้อยให้ความสำคัญกับการป้องกันปัญหายาเสพติดผ่านกระบวนการของกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านไร่อ้อยร่วมแรงร่วมใจ ขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้วยการประชาคมให้ความรู้เฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยง และจัดกิจกรรมเชิงรุกเช่น ส่งเสริมการมีอาชีพ กองทุนแม่ของแผ่นดินไม่ใช่เพียงกองทุนธรรมดา แต่เป็นพลังศรัทธาของคนในชุมชนที่ร่วมกันดูแลลูกหลาน และรักษาหมู่บ้านให้ปลอดภัยจากยาเสพติด บ้านไร่อ้อยมีการบริหารกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาลคือความโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีส่วนร่วม และเกิดประโยชน์แก่ชุมชนอย่างแท้จริง โดยมีกองทุนหลักจำนวน 4 กองทุน กองทุนหมู่บ้าน มีระบบบริหารจัดการ และการปล่อยกู้ที่โปร่งใส และมีการประชุมรายงานความเคลื่อนไหวของกองทุนเป็นประจำ 2. กลุ่มออมทรัพย์สัจจะ ส่งเสริมวินัยทางการเงิน และการออมอย่างต่อเนื่อง พร้อมสวัสดิการช่วยเหลือในยามจำเป็นเช่นเจ็บป่วยคลอดบุตรหรือเสียชีวิต 3. กองทุน SML ซื้อปุ๋ยซื้อยา สนับสนุนเกษตรกรในการลดต้นทุนการผลิตผัก 4. กองทุนแม่ของแผ่นดิน ใช้ในการดำเนินกิจกรรมป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด พร้อมทั้งสนับสนุนกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งทางสังคม บ้านไร่อ้อยมีกลุ่มอาชีพจำนวน 4 กลุ่ม ซึ่งมีการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ 1. กลุ่มกล้วยฉาบ 2. กลุ่มเลี้ยงปลาในกระชัง 3. กลุ่มไข่เค็มรักแผ่นดิน 4. กลุ่มสัมมาชีพเพาะเห็ดบ้านไร่อ้อย 5. กลุ่มทอผ้าบ้านไร่อ้อย การรวมกลุ่มทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จนสามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และสร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้าน กลุ่มอาชีพไม่ใช่แค่แหล่งรายได้แต่คือหัวใจของการสร้างความเข้มแข็ง และเติมเต็มความอยู่เย็นเป็นสุขให้คนในชุมชน นวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน
ไร่อ้อยของเราใช้หลักในการพัฒนาหมู่บ้าน คือไร่อ้อย 3G ที่ 1 คือกรุ๊ป คือการเป็นทีมที่ดี ส่งเสริมการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ และร่วมรับผลประโยชน์ G ที่ 2 คือ Give คือการแบ่งปัน หมู่บ้านแบ่งปันสิ่งดีๆ ช่วยเหลือ เกื้อกูลกัน ดูแลซึ่งกันและกัน และ G ที่ 3 Grow คือการเติบโตอย่างยั่งยืน ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ พัฒนาให้ดีขึ้นทั้งคนและอาชีพ หมู่บ้านของเราอาจไม่ใช่หมู่บ้านที่ร่ำรวยที่สุด แต่เป็นหมู่บ้านที่ทุกคนร่วมกันสร้าง ร่วมกันดูแล และร่วมกันภาคภูมิใจ ด้วยพลังของความพอเพียง วิถีชีวิต วัฒนธรรม และความสามัคคีของคนในชุมชน เราจึงอยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างแท้จริง